สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันดีกว่านะคะ ในหัวข้อที่ว่า 3 เดือนต่อจากนี้ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ 3 เดือนต่อจากนี้ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ เห็นลูกดวงหลายๆคนบอกว่าพอเอารูปแม่หมอขึ้น มือถือแล้วอะพลังงานหรือภูตผีบางอย่างก็ถอยห่างออกไปจากคุณโดยการลักษณะแบบความฝันเนาะฝันว่าผีถอยห่างฝันว่าอะไรออกจากตัวคุณนั่นแหละค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาเห็นกายทิพย์แม่หมอเขาไม่ได้เห็นกายหยาบแบบที่คนธรรมดามนุษย์ทั่วๆไปเห็นเนาะเพราะว่ากายทิพย์แม่หมอเป็นกายทิพย์ที่สำหรับปราบอสูรพวกภูตผีพวกอสูรเขาจะกลัวอยู่แล้ว เนาะ ก็ปกป้องคุณได้ในระดับหนึ่งแหละค่ะนะ ก็แล้วแต่ความเชื่อและความศรัทธาแต่ละคนนะคะแต่แม่หมอก็อนุญาตเต็มที่ค่ะอยากได้รูปไหนอัพขึ้นหรือว่าปริ้นออกมาได้หมดนะคะ เรามาดูดีกว่าว่า3 เดือนต่อจากนี้ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรขอดูชีวิตคุณสักหน่อยเนาะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเนาะThe Wheel of Fortune 9ไม้เท้า9ไม้9ดาบ7ถ้วยเนาะ10ถ้วย เป็นอะไรที่ดูเหมือนคุณน่าจะ กำลังมีปัญหา เกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวนะ ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ดีนะ มันเหมือนกับว่าตอนนี้คุณพยายามที่จะ หวงแหนหรือปกป้อง สิ่งที่คุณมีอยู่หรือพยายามดูแลสิ่งที่คุณจะต้องปกป้องอยู่ไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานคุณครอบครัวคุณคนในองค์กรก็ดี มันเหมือนกับคุณพยายามที่จะเป็น เสาหลักเป็นเสาหลักเป็นศูนย์รวม ให้กับคนรอบทิศคุณนะคะ แต่ตัวคุณเองเหมือนกับว่า กำลังเผชิญกับ วิบากกรรมบางอย่างนะที่ค่อนข้างจะทำให้คุณเครียด คุณ ส่วนหนึ่งถ้าหากว่าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคุณควรจะต้องเรียนรู้การปล่อยวางเยอะๆเพราะว่าภาระเนี่ยมันหนักอึ้งนะถ้าหากว่าคุณเครียด เก้าดาบเนี่ยถ้าหากว่าคุณเครียดคิดมากคุณอาจจะเป็น โรคจิตได้นะหรือไม่ก็เป็นโรคซึมเศร้าโรคแพนิคได้นะคะทางที่ดีแม่หมอว่า ผ่อนคลายตัวเองหน่อยนะคะอะไรที่เราสามารถที่จะดูแลได้เราก็ดูแลให้ถึงที่สุดคือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแต่ว่า ผลของหน้าที่ออกมามันจะเป็นยังไงเราก็ต้องยอมรับมันตามนั้น แต่อย่างน้อยคุณได้ทำดีที่สุดแล้วไงคุณก็ไม่ต้องเครียดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือว่า เครียดกับสิ่งที่ว่าเอ้ยฉันยังทำไม่ดีพอหรือเปล่าฉันยังให้ใครไม่ดีพอหรือเปล่าเอ้ยอย่าไปโทษตัวเองอะไรแบบนั้นนะคะ บางคนกำลังเครียดเกี่ยวกับอยากจะขายอสังหาริมทรัพย์ อยากจะได้เงินก้อนมาอยากจะได้โชคลาภมาปลดหนี้ปลดสินปลดความทุกข์ของคุณและครอบครัวของคุณก็ดีคุณกำลังรอคอยสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะ แล้วยังไงต่อเอ่ย ดูเหมือนกับว่าคุณมีความใฝ่ฝันที่อยากจะทำอะไรมากมายนะแต่บางคนก็ดูเหมือนจะไม่มีอิสระเนาะดูเหมือนจะไปไหนไม่ได้เหมือนกับว่าบางคนชีวิตต้องติดแหงกอยู่กับครอบครัว ติดแหงกอยู่กับคนเป็นพ่อคนเป็นแม่เงี้ยไม่มีสิทธิ์ที่จะออกไปทำอะไรที่มันเป็นชีวิตของตัวเองได้ อันนั้นก็อาจจะเป็นดวงชะตาพื้นฐานของแต่ละคนเนาะถ้าคุณเป็นลักษณะแบบนี้บางครั้งคุณก็อาจจะต้อง อยู่ให้มีความสุขนะอยู่ให้มีความสุขจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่คุณไม่สามารถไปจากครอบครัวคุณอ่ะ คุณต้องเหมือนกับถูกเหนี่ยวรั้งให้อยู่ตรงนั้นน่ะ บางครั้งอาจจะเป็นบ่วงกรรมหรือภาระที่ติดตามกันมาตั้งแต่ชาติภพภูมิก่อนก็ได้เนาะคุณก็คงต้องทำหน้าที่ตรงนั้น แต่ทางที่ดีก็คืออย่าไปเครียดกับสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันอยู่น่ะเอาเป็นว่าณวันนี้ถ้าคุณมีข้าวกิน3มื้อ แล้วคุณทำให้คนรอบข้างคุณมีข้าวกินนะไม่ต้องเอาเงินเก็บอะนะ พูดถึงเงินเก็บยุคนี้มันก็เนาะเศรษฐกิจมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีแล้วมันอาจจะแย่ลงไปเรื่อยๆขอแค่คุณดูแลคนให้แบบรอบตัวคุณน่ะมีกินมีใช้อะก็เอาแหละ ก็ถือว่าคุณทำหน้าที่ได้ดีและได้สมบูรณ์แล้วนะบางคนก็เหมือนกับอยากจะปลดปล่อยอสังหาริมทรัพย์อะ ถ้าเกิดขายได้เนี่ยโอ้โหปลดหนี้ปลดสินปลดความทุกข์ทุกอย่างเลยนะครอบครัวก็จะแฮปปี้สุขสันต์อะเหมือนชีวิตก็จะได้กลับมาเกิดใหม่ได้มีความสุขใหม่อะ แต่คือคุณต้องเข้าใจนะว่า บางครั้งมันไม่ใช่เฉพาะว่าพื้นดวงชะตาจะยังไม่ได้ขายแต่คุณต้องมองเศรษฐกิจการเมืองของประเทศด้วย ถามว่ายุคนี้เวลาเนี้ยใครจะเอาเงินออกมาซื้อที่ ตั้งแต่ระดับชั้นกลางลงมาเนี่ยก็ยากที่จะซื้อที่ดินแล้วล่ะค่ะหรือว่าซื้ออสังหา มีเงินต้องเก็บไว้กับตัวเพื่อจะ ยามฉุกเฉินเนาะเอาไว้ซื้อของกิน แต่ถ้าเป็นคนร่ำคนรวยเขาก็ไม่จำเป็นต้องขายที่ถูกป่ะส่วนใหญ่คนที่จะขายที่ก็คือคนระดับชั้นกลางลงมาเนี่ยคือบางทีอยากจะปลดหนี้ปลดสินอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างแต่ทีนี้มันติดแงกก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าในปีนี้ส่วนใหญ่นะ การจะขายที่ขายอสังหาริมทรัพย์บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะยากมาก ด้วยเศรษฐกิจมันไม่ดี การเมืองมันก็ยังไม่นิ่งการค้าขายมันก็ยังไม่ไปถึงไหนนะคะคือคนรากหญ้านะมันไม่ได้ฟื้นขึ้นมาไงเมื่อคนรากหญ้าไม่ฟื้น อย่างที่แม่หมอบอกมันเป็นโดมิโนอะรากหญ้าไม่ฟื้นอุตสาหกรรมชั้นกลางก็ชะงักชั้นบนก็ติดแงกมาเหมือนกันนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อรากหญ้ามันไม่มีกำลัง การหมุนเวียนเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีดังนั้นการที่คุณจะมาขายอสังหาริมทรัพย์ก็บอกเลยว่ายากยากเนี่ยนั่งกุมขมับ อยากจะขายเนอะ แต่มันขายไม่ออกอ่ะอันนี้เข้าใจนะ แต่ถ้าปีหน้าไปนี่ <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะยังได้ขายไหมแต่ถ้า2 ปีจากนี้ไปอาจจะมีเกณฑ์ได้ขายที่ขายทางดีขึ้นนะแต่ปี2 ปีนี้แม่หมอมองว่าค่อนข้างจะขายยากอย่างแม้ว่าคุณจะขายคุณก็อาจจะโดนกดราคาแบบชนิดที่ว่าหั่นครึ่งต่อครึ่งได้เลยนะคะ ยังไงต่อดีล่ะ การเงินมันนิ่งสนิทเนอะ7 เหรียญก็เข้าใจแหละค่ะตอนนี้ทุกคนน่ะแม้แต่คนไปขายของตลาดนัดแม้แต่โลกโซเชียลเนี่ยหลายๆคนก็ยังรู้สึกว่าทำลำบากเลยเนาะเพราะอะไรเพราะคนตกงานมันเยอะขึ้น คนตกงานเยอะขึ้นสวัสดิการจากรัฐบาลมันไม่ค่อยได้มาถึงประชาชนนะมันไม่ได้เหมือนต่างประเทศเขานะเรียนฟรีรักษาฟรีอะไรแบบเนี้ยอันนี้แบบชาวบ้านต้องออกเงินเองทั้งหมดนะ ดังนั้นการเงินตัวคุณเองมันค่อนข้างจะนิ่งสนิทเลยทำให้คุณค่อนข้างจะเครียดคุณก็คิดหวังว่าเฮ้ยถ้าคุณได้ปลดปล่อย บ้านหลังนี้ออกไปหรือได้ขายที่แปลงนี้ออกไปนี่หุ้ยสบายแล้วทั้งครอบครัวแหละ แต่ทีนี้มันยังนิ่งสนิทไงคนมาดูเสร็จแล้วก็หายต่อมมาดูเสร็จแล้วก็หายต่อมใช่ไหมคะคุณก็เลยกุมขมับเพราะไม่รู้จะหมุนเงินยังไงเงินเก่าที่มีก็ใช้จนแบบมัน <laughs> เข้าใจเนาะมันก็ล่อยหลอลงเรื่อยๆการที่จะเอามาลงทุนอะไรเวลานี้มันก็ดูคงจะเป็นเรื่องที่ลำบากสำหรับคุณคิดหนักเหมือนกันเนาะบวกกับตัวคุณเองก็มีภาระในครอบครัวที่ต้องดูแลแบบอื้อเลยอ่ะ ก็เข้าใจนะคะ The Fool เนี่ยเห็นไหม อย่างที่แม่หมอบอกว่าเหมือนบางทีคุณก็ไม่มีอิสระในตัวเองเลยเหมือนกับคุณมีภาระ มีเป็นคนที่ต้องมีอะไรแบกหลังตลอดเวลาไม่สามารถที่จะไปท่องเที่ยวลันล้าอะไรได้อะ คุณอยากมีอิสระอยากมีอิสระอยากหลุดพ้นจากความเครียดความกังวลภาระอันหนักอึ้ง ประมาณว่าถ้าคุณขายทรัพย์สินชิ้นนี้ได้นะโอ้โหคุณน่ะตีปีกบินพับพับพับเลยล่ะค่ะงานนี้ได้ไปท่องเที่ยวได้สุขสบายแหละแต่ทีนี้มันยังไม่ได้ขายสักทีไงใช่ไหม มันก็เลยนำพาสู่ความเครียดความกังวลของคุณThe World มา5 ดาบปุ๋ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันดูเหมือนกับว่าตอนนี้คุณกำลังสภาวะจิตใจค่อนข้างจะย่ำแย่พอสมควรเนาะ ย่ำแย่ในที่นี้เหมือนกับว่า คุณไปขอความช่วยเหลือจากใครมันก็ไม่ได้ด้วยอ่ะปัญหามันอยู่ตรงนี้ มันไม่ใช่ว่าแค่คุณแบกรับภาระทั้งหมดปัญหาคือคุณ ไม่สามารถพึ่งพาใครได้เลย คือยามที่คุณมีทุกคนก็วิ่งปื๊ดมาหาคุณ พอคุณไม่มีพอคุณติดขัดมันไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้เลยเนอะไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวประมาณนั้นนะคะคือโดดเดี่ยวอโลนมากเลยอ่ะ ดูสิโอ้โห5ถ้วย โอเคนะมันเหมือนกับว่าช่วงนี้ชีวิตของคุณเนี่ยมันมีแต่ความเศร้ามีแต่ความเสียใจมีแต่ความผิดหวังบางครั้งเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะคุณลงทุนอะไรที่มันผิดพลาดภายในอดีตหรือเปล่าคะนำพามาสู่ปัญหาวิกฤตการเงินในวันนี้ หรือ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะถูกโกง ญาติมิตรโกงเพื่อนฝูงโกงคนยืมเงินไปแล้วไม่คืนธุรกิจติดขัดโดนภัยธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเกิดความสูญเสียแต่เหมือนกับว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นบางครั้งเนี่ยมันเกิดจากตัวคุณเองนะเป็นผู้ทำให้มันเกิด อย่างเช่นคุณอาจจะ ตัดสินใจไปเล่นคาบาล่าไปลงทุนกับคนอื่นไปเทรดหุ้นเขาชวนไปเทรดไม่รู้จักก็ไปเทรดกับเขานะคะซึ่งอาจจะถูกมิจฉาชีพโกงได้ไง หลายๆอย่างพอมันเกิดความผิดพลาดจนมันเกิดความชะงักไปเนี่ยคุณก็รู้สึกเศร้าเสียใจอ่ะรู้สึกเหมือนโทษตัวเองนะคะว่า วันนั้นไม่น่าทำอย่างนี้วันนั้นไม่น่า ทำแบบนั้นมันทำให้เกิดวิกฤตในวันนี้ คือแต่แม่หมอจะบอกว่าคือมันผ่านไปแล้วไงโอเคแหละมันผ่านไปแล้วแต่ผลกระทบมันสะท้อนต่อเนื่องมาจนถึงณปัจจุบันของคุณที่คุณยังคงมีความรู้สึกย่ำแย่อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นความไว้วางใจจากคนรอบข้างของคุณและคนรอบข้างของคุณแว้งกัดคุณก็ดีนะมันทำให้คุณรู้สึกแย่มากนะ แต่ทุกคนมีสิทธิ์ผิดพลาดไงทุกคนมีสิทธิ์ทำผิดพลาดนะดังนั้น มันสำคัญที่ว่าคุณต้องลุกขึ้นมา ปรับตัวเองแก้ไขตัวเองใหม่ให้มันเร็วนะคะต้องให้เร็วคือล้มแล้วต้องรีบลุกอย่านั่งอย่าเอ้อระเหยนานนะประมาณนั้นอันนี้คือชีวิตของคุณนะรู้สึกว่าคุณจะเครียด เรื่องเงินเรื่องทองเป็นหลักเลยนะ แล้วก็คนที่เหมือนกับเอารัดเอาเปรียบ คนที่หักหลังคุณแทงข้างหลังคุณคนใส่ร้ายใส่ความคุณจนทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีทางไปอ่ะแม้แต่ในที่ทำงานของคุณคุณก็รู้สึกกดดันมากเลยเนาะโดนกดดันจากรอบทิศอ่ะ แล้วมีความรู้สึกว่ามันจะไปทางไหนก็ยังไปไม่ได้ ฉันอยากจะลาออกจากงานอยากจะไปจากตรงนี้มากเลยแต่คือถ้าฉันลาออกบ้านก็ตาย ตายกันละทั้งล้มทั้งบ้านเลยเพราะคุณเป็นเสาหลักอยู่ มันก็เลยทำให้คุณอึดอัดมากๆเลยนะโอเคเนาะอันนี้คือสภาพชีวิตของคุณนะ ถ้าใครชีวิตเป็นอย่างนี้นะช่วงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า3 เดือนต่อจากนี้ชีวิตคุณนะจะเป็นอย่างไรนะ อันนั้นแค่พื้นดวงคุณนะเมื่อกี้นี้ เพราะว่ามันเป็น random เนาะทีนี้ random ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนแต่ก็อาจจะตรงกับหลายๆคนได้ถ้าคุณเป็นลักษณะแบบนี้เราก็มาดูดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำบอกอะไรคุณเนาะใน3 เดือนต่อจากนี้ชีวิตคุณจะแก้ปัญหาได้ไหมมันจะไปยังไงต่อนะ ดูซิ คุณไม่ได้หนักหน่วงเรื่องความรักนะวันนี้หนักหน่วงเรื่องการเงิน การเงินเนอะ โอ้ย Page of Swords นะคะ10ดาบอุ้ย ฮะ จะได้กำลังใจไหม <laughs> Page of Wands นะ8ดาบอ่ะอุ้ย9ดาบ ส่งผลมาเขาบอกว่า ใน3เดือนนี้มันเหมือนกับคุณก็ยังติดแงกอยู่เลยอ่ะพยายามที่จะหาทางออกนะความเครียดยังคงอยู่ที่เดิมด้วย มันเหมือนกับว่ามีคนพยายามที่จะทำร้ายคุณ ให้คุณเหมือนกับ ล้มอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคนในครอบครัวหรือว่าคนที่คุณรักด้วยหรือเปล่านะ บางครั้งอ่ะเวลาที่คุณล้มอาจจะเกิดจากความเชื่อใจบางคนเป็นสามีภรรยากันยังหักหลังกันเองเลยนะ อันนี้มันมีนะหรือบุตรหลานหักหลังกันเองเครือญาติหักหลังกันเองน่ะ แล้วยังไงต่อล่ะ8เหรียญ The Hermit โอเค The Judgment ได้7เหรียญ <laughs> นิ่งสนิทแล้วกัน The Devil อุ้ยบ่งบอกว่า คุณไม่ได้เจอแค่วิบากกรรมธรรมดานะคุณโดนคุณไสยมนต์ดำศาสตร์เขมรด้วย ถ้าใครที่โดนนะคุณก็หาทางแก้ให้ไวเนาะแต่เหมือนคนที่ตั้งใจทำคุณคือคนที่คุณรักคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคุณด้วยนะคะเจตนาอาจจะเกิดจากความอิจฉาริษยาหรือการแข่งแย่งมรดกทรัพย์สินกันได้นะคะ The Wheel of Fortune นะตัวแทนแห่งมรดกทรัพย์สินในเครือญาติในครอบครัวอาจจะแย่งที่แย่งทางแย่งเงินแย่งมรดกแย่งกิจการกันก็ได้โดยการใช้คุณไสยมนต์ดำใช้ศาสตร์มืดเดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นกันตรงๆหรอกค่ะตำรวจจับใช้ศาสตร์มืดง่ายดี แต่ไม่เป็นไรนะคะเขาบอกว่า3เดือนจากนี้วิบากกรรมตรงนี้คุณจะสิ้นสุดลง คุณจะสิ้นสุดลงนะคะเขาบอกว่าให้คุณทำจิตให้มันนิ่งๆทำจิตให้นิ่งๆคุณจะพบทางออกคุณน่ะเป็นคนขยันอยู่แล้วนะคะยังไงคุณก็มีทางออกค่ะ ไม่ต้องทำจิตใจให้ว้าวุ่นให้สับสนนะ6ดาบคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายถิ่นฐานนะคะ โยกย้ายถิ่นฐานไปต่างถิ่นแดนไกลเนาะ True Love ก็มาดูซิมีคนมาประคับประคองช่วยคุณไหมนะ4เหรียญ9ไม้เท้า King of Pentacles แน่นอนที่สุด ชีวิตคนเรายังไงก็มีทางออกนะคะที่สุดแล้วคุณจะได้ มีทางออกทางออกของคุณคือคู่ของคุณที่จะมาหาคุณ คู่ของคุณมาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะเป็นคู่แท้เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยกับคุณนะ คู่ของคุณในที่นี้อาจจะไม่ได้บ่งบอกว่าต้องเป็นคนโสดเสมอไปนะเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเพิ่งจะหย่าร้างก็ได้แต่จะเป็นคนที่ สุขุมนิ่งไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะคะแต่อารมณ์ก็จะแปรปรวนง่ายคนคนนี้มีฐานะเป็นเหมือนมหาเศรษฐีนะคะ เหมือนมหาเศรษฐีเลยแต่เขาจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงขี้กักพอสมควรนะคะแต่คนคนนี้จะมาปลดล็อกชีวิตของคุณ ใน3เดือนนะใน3เดือนจากนี้คนคนนี้เขาจะเดินทางมาหาคุณ ไม่ว่าณเวลานี้คุณจะเจอเรื่องราวอะไรที่มันสุดจะทนอยู่ ให้คุณจำไว้ว่าบ่วงกรรมนั้นมันกำลังจะสิ้นสุดลงคุณอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ ถ้าคุณเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนคุณก็จะได้ทำธุรกิจใหม่ ธุรกิจที่คุณอาจจะมีหุ้นส่วนที่เป็นต่างถิ่นต่างแดนได้แล้วธุรกิจที่คุณจะทำกับใครก็ตามนักจากเนี้ยเป็นแบบ import export ก็ได้นะมันจะสร้างมูลค่าการเงินให้คุณเม็ดเงินให้คุณได้นะคะ โดยเฉพาะใครที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เหมือนว่าจะมีการเงินการทองที่ถูกโฉลกกับคุณอยู่นะคะ อีกสักหน่อยหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ใช้อย่างประหยัดมัธยัสถ์นะคะ 5ไม้เท้า Queen of Cup เนี่ย เห็นไหมมันมีการทะเลาะกันในหมู่เครือญาติในองค์กรของคุณแหละคุณรอคอยคุณกำลังรอคอยคนคนนี้ที่จะมาปลดล็อกมาช่วยเหลือคุณคนคนนี้นอกจากจะเป็นคู่รักของคุณแล้วอาจจะเป็นหุ้นส่วนในชีวิตก็ได้หุ้นส่วนธุรกิจใหม่ๆก็ได้นะคะที่เขาจะเข้ามาชวนคุณทำธุรกิจบางอย่าง แล้วมันทำให้การเงินการทองคุณเข้ามาได้ทำให้คุณรอดได้นะคะแต่เหมือนกับส่วนหนึ่งคุณมีเกณฑ์จะต้องโยกย้ายออกจากจุดๆนั้นเหมือนกับถ้าคุณยังอยู่ตรงนั้นคุณจะไม่ปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้ตามหน้าไพ่นะเขาบอกว่าให้คุณย้ายออกมาค่ะ แล้วคุณจะค้นพบทางออกของชีวิตนะ The Hangman หลายๆคนเนี่ยอาจจะปลีกวิเวกนะอาจจะปลีกวิเวก3เดือนต่อจากนี้อาจจะปลีกวิเวกเข้าสู่ทางธรรมไปเลยก็ได้เหมือนกับ ชีวิตมันล้มทั้งกระดานมาแล้วอะ พอมันพอจะมีทางออกคุณก็ตัดสินใจที่จะละวางทุกอย่างเข้าสู่ทางธรรมได้นะคะถ้าคุณจะเข้าสู่ทางธรรมคุณก็จากนี้ไป3เดือนคุณมีเกณฑ์บรรลุโสดาบันได้นะคะในยุคสมัยนี้ฆราวาสทั่วไปเนี่ยบรรลุโสดาบันกันเยอะมากนะ ในยุคนี้เป็นยุคที่คนบรรลุอรหันต์ยังเยอะเลยค่ะ แต่ปัจเจกพระเจ้าแม่หมอเห็นเฉพาะแม่หมอแล้วก็ไม่เห็นมีใครนะคะในยุคนี้แต่จริงๆในแต่ละยุคแต่ละยุคนะแต่ละสมัยปัจเจกพระเจ้าเนี่ยเขาจะมีเยอะที่สุดก็น่าจะไม่เกิน5องค์ แต่ในยุคนี้แม่หมอนอกจากแม่หมอแม่หมอไม่รู้ว่ามีใครเพราะแม่หมอยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นว่าใครถึงตรงนั้นนอกจากบรรลุอรหันต์มีเยอะโดยเฉพาะเพื่อนๆแม่หมอเนี่ยบรรลุอรหันต์กันเยอะหลายคน แม่หมอจะรู้ได้ว่าใครบรรลุอะไร ฮะแต่ทีนี้เรามาดูต่อดีกว่าว่าคุณน่ะมีเกณฑ์ที่จะบรรลุโสดาบันได้ ใน3เดือนต่อจากนี้นะถ้าคุณเข้าสู่ทางธรรมถ้าคุณเลือกที่จะไม่เอากิเลสของมนุษย์แล้วแต่ถ้าคุณจะต่อสู้ยังไม่เข้าสู่ทางธรรมคุณก็จะมีเกณฑ์ปลดล็อกโยกย้ายถิ่นฐานโดยเฉพาะคุณอาจจะมีคู่เข้ามานะคะหรือมีหุ้นส่วนเข้ามามานำพาให้ธุรกิจของคุณมีการต่อยอดไปสู่ธุรกิจ100 ล้านได้แหละค่ะไม่ต้องห่วงเลยธุรกิจดี เนี่ย Page of Cup โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ King of Cup และคนหนึ่งคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ คนคนนี้จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะแต่เป็นคนที่มากไปด้วยประสบการณ์นะคะและเขาก็ มีจิตใจที่ดีอ่ะคุณจะได้ไปเจอกับคนดีๆมาดึงคุณออกจากขุมนรกตรงนั้นอ่ะดึงคุณออกจากความอึดอัด แล้วก็เหมือนกับ คุณจะมีทางใหม่ไปนะคะคุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะติดแงกว่าคุณจะต้องฆ่าตัวตายหรือคุณจะไม่รอดยังไงก็รอดถ้าคุณเป็นคนมีศีลมีธรรมยังไงเนี่ยฟ้าดินก็จะส่งคนหนึ่งคนมาช่วยคุณเดี๋ยวคุณรอดูนะ3 เดือนจากนี้คุณจะได้เจอทางออกกับชีวิต คุณเป็นคนที่เวลามีปัญหาคุณปรึกษาใครไม่ได้เนาะเป็นคนที่ต้องคิดเองอะตัดสินใจเองอะตลอดเลย ขออีกสักหน่อยได้ไหม มีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณดูมันอึดอัดยังไงก็ไม่รู้อะ บอกไม่ถูก มันเหมือนหนักอกอะหนักอกหนักใจเนาะ รอว่าฉันจะหลุดพ้นจากทางนี้ได้ยังไงหลุดพ้นจากวิกฤตตรงนี้ได้ยังไงคุณยังมองเห็นทางไม่ออกถูกไหมคะแต่ใน3 เดือนจากนี้มันมีทางออกให้คุณนะ3ถ้วย7ถ้วยนะคะ3ดาบ10ดาบ10ดาบขึ้นมา3รอบแล้วนะ มันเหมือนกับว่ามีคนตั้งใจอยากจะบอกตรงนะอยากจะฆ่าคุณอะ ถ้าคุณรู้ว่ามีใครคิดจะทำร้ายคุณให้ถึงตายไม่ว่าจะด้วยเล่ห์ด้วยกลด้วยมนต์ด้วยศาสตร์โหราศาสตร์หรือไสยศาสตร์หรือด้วยคนธรรมดาที่จะมาทำร้ายคุณให้คุณปกป้องตัวเองเนาะหนีออกจากตรงนั้นนะคะ อย่าไปอยู่ใกล้ๆตรงนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะเพราะมันมีคนที่เกลียดชังคุณจริงๆอ่ะอยากจะเอาคุณให้ถึงตายจริงๆนะอันตรายเนาะ แต่เห็นไหมไม่ต้องห่วงนะเขาบอกว่ายังไงยังไงอ่ะใน3 เดือนต่อจากนี้คุณจะได้โยกย้ายถิ่นฐานไปในทางที่ดีแล้วธุรกิจใดๆที่คุณทำมันจะทำให้คุณมีเม็ดเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำจากธุรกิจของคุณนะไม่ใช่จากการซื้อหวยโชคลาภนะจากการทำธุรกิจหรือจากใครสักคนหนึ่งที่มาหยิบยื่นโอกาสเสนอธุรกิจให้คุณแล้วคุณเข้าไปร่วมงานกับเขาจนก่อเกิดเป็นงานที่มั่นคงขึ้นมาได้ ยังไงยังไงคุณก็จะกลับมามีหลักฐานมีฐานะ นะต้องบอกได้เลยว่าเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยมั่งคั่งเลยแหละ ดังนั้นอย่าเพิ่งย่อท้อค่ะ เลือกเอานะระหว่างจะไปสู่ทางธรรมหรือว่ายังอยู่บนโลกมนุษย์กิเลสของมนุษย์ ไม่ใช่บนโลกมนุษย์ The Wheel of Fortune โชคลาภกงล้อแห่งโชคชะตาจะเข้ามาหาคุณเนี่ยคุณจะได้ขายได้ปลดล็อกบางทีคุณอาจจะได้ขายอสังหาริมทรัพย์ตามที่คุณไปบนเอาไว้ไปขอเอาไว้แล้วมันปลดล็อกชีวิตของคุณได้นะคะได้ The Emperor นี่เห็นปะ คุณจะมีนอกจากมีโชคลาภแล้วคู่ของคุณที่เข้ามาหาคุณน่ะมีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนที่มีฐานะมียศศักดิ์สูงไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะนอกจากเขามาดึงคุณมาทำให้คุณอยู่อย่างสุขสบายแล้วอาจจะมีบ้านมีช่อง มีหลักฐานให้คุณด้วยนะคะหรือไม่คุณก็จะได้ขายอสังหาริมทรัพย์ของคุณปลดหนี้ปลดสินการงานใดๆของคุณคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือบางคนอาจจะถูกบีบออกจากงานหนึ่งแล้วไปทำงานในหน่วยงานราชการเกี่ยวกับการเมืองไปเลยก็ได้แล้วรุ่งอ่ะ รุ่งคือมีคนดึงคุณไปหรือพาคุณไปอ่ะนะคะในเกี่ยวกับด้านของการเมืองได้ดีเลยนะ The Empress เห็นปะ คุณจะมีคนสูงศักดิ์เข้ามาอุ้มชูคุณ เข้ามาช่วยเหลือคุณ มันก็รอดูนะว่ามีคนบุคคลคนนี้เข้ามาช่วยเหลือในชีวิตคุณไหมมันจะปรับเปลี่ยนสถานะของคุณอ่ะ บางทีอาจจะปรับเปลี่ยนจากสามัญชนธรรมดาขึ้นสู่การเป็นเจ้าได้เลยนะคุณ ขึ้นสู่การเป็นระดับแบบเศรษฐีนีเจ้าสัวหรือไปถึงระดับแบบเจ้าหญิงเจ้าชายได้เลยนะจะบอกให้ แล้วคู่ของคุณน่ะก็อาจจะเป็นคู่ที่แบบมีฐานันดรศักดิ์มียศศักดิ์ที่สูงส่งเลยก็ได้นะเหมือนกับเปลี่ยนชะตาชีวิตคุณใหม่เลยอ่ะใน3เดือนต่อจากนี้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่3เดือนต่อจากนี้เรามาลุ้นกันสิ่งดีดีกว่าเนอะอุ้ย The Knight of Pentacles นะคะและ The Star เห็นไหมปิดท้ายด้วย The Star คุณมีเกณฑ์จะได้ เปลี่ยนชีวิตตัวเองใหม่ เปลี่ยนใหม่มันเอามาขัดสีฉวีวรรณใหม่อะค่ะจากดำเป็นขาวอะกิ๊กเลยอะค่ะจากที่กำลังจะตายมีแต่อุปสรรคมีแต่อะไรถาโถมไม่คุณเต็มไปหมดเลยอยู่ดีๆก็มีคนมาดึงคุณออกจากตรงนั้นมีคนมาอุ้มชูคุณมีคนมาให้ทรัพย์สินคุณมีคนมาเอาธุรกิจให้คุณทำมีคนเอาตำแหน่งงานมาให้คุณมีคนมาเสนอโปรเจกต์ให้คุณดีไม่ดีคุณอาจจะได้บ้านได้เงิน ได้ตำแหน่งนะคะใน3เดือนต่อจากนี้เตรียมรับความสุขสมหวังนะทั้งงานเงินโภคทรัพย์ที่คุณจะได้มานะและเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณแบบชนิดที่ว่าคุณคาดไม่ถึงทีเดียวเขาเรียกว่ามาแบบปุบปับมาแบบไม่คาดคิดว่าชีวิตฉันจะแปรเปลี่ยนได้จะได้ถึงจุดนี้จริงหรือแต่มันจะได้นะ The Emperor กับ The Empress ดูสิ ขึ้นไปสู่ระดับสูงข้างบนได้เลยนะคะทีนี้มาเป็น random เป็น random ของใครก็รับไปเลยค่ะ เดี๋ยว ก็สุขสมหวังตามหน้าไพ่นี้เนาะหวังว่าทุกๆคนจะมีกำลังใจในการต่อสู้เพื่อรออีก3เดือนข้างหน้าต่อจากนี้เราจะได้สิ่งเหล่านี้มาเนอะโอเคนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ